ครับทุกคนสวัสดีนะครับตอนเช้าๆนะครับอของปลายเดือนมกราครับวันนี้ครับทุกคนผมมาอยู่ที่วัดพระแก้วหรือว่า พระบรมมหาราชวังครับผมจะให้มาดูบรรยากาศครับหลังตรุษจีนนะทุกคนนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ มาเที่ยวที่ประเทศจีนบ้านเราเยอะแค่ไหนทุกคนให้ดูครับบรรยากาศ ก็คึกคักมากครับนี่คือคึกคักมากเลย ก็ หลังจากที่เราปิดประเทศมานานแล้วก็ประเทศจีนเพิ่งเปิดประเทศนะทุกคนให้มาดูบรรยากาศที่นี่ครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวยุโรปก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับแต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวชาวจีนนี่ครับก็เริ่มเข้ามาแล้วทุกคนเริ่มมาเที่ยวบ้านเราเยอะมากขึ้นแล้วครับนี่ครับ บรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่วัดพระแก้วนะครับของตอนนี้ครับ นี่ครับทุกคนให้ดูกรุ๊ปทัวร์จีนครับบรรยากาศของทัวร์จีนก็เริ่มกลับมาปกติแล้วทุกคนนี่ครับหลังจากที่จีนเปิดประเทศได้สักพักหนึ่งนะครับทุกคนเมื่อประมาณอาทิตย์กว่าๆครับนี่ครับให้ดูครับ คิดว่าหลังจากนี้ต่อไปก็น่าจะมีมาเยอะเรื่อยๆครับทุกคน อันนี้คือบรรยากาศข้างใน วัดพระแก้วนะทุกคนให้ดูบรรยากาศครับตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนนี่ครับทุกคนมาเยอะมากเลยครับนี่ให้ดูครับนี่ครับ เริ่มเยอะแล้วครับตอนนี้ครับหลังจากตรุษจีนครับทุกคนให้ดูครับ อันนี้คือบรรยากาศของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับที่มาเที่ยวในวัดพระแก้วนะครับนี่ครับก็ เยอะครับช่วงนี้เยอะคึกคักมากครับหลังตรุษจีนนะครับก็มาเที่ยวมาไหว้พระขอพรกับกับพระแก้วมรกตบ้านเราครับนี่นี่ครับ นี่ครับทุกคนให้ดูครับนี่ครับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มจีนนี่ครับเริ่มมาแล้วครับเป็นกลุ่มเล็กๆครับทุกคนมาเที่ยวครับนี่ครับก็จะมีไกด์นะครับเป็นคนแนะนำพาเที่ยวนี่ครับ บรรยากาศของที่นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มชาวยุโรปนะครับก็ยังเยอะอยู่ครับนี่ครับนอกจากทัวร์จีนแล้วยุโรปก็ยังเที่ยวอยู่นะครับยังเป็นช่วง high อยู่น่าจะ หมด season ของยุโรปก็จะมาช่วงประมาณกุมภามีนาครับปลายปลายมีนาครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่วัดโพธิ์นะครับซึ่งก็ ไม่ไกลจากวัดพระแก้วมากนี่ให้ดูบรรยากาศที่วัดโพธิ์นะครับช่วงหลังตรุษจีนครับทุกคนก็บรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับก็ยังคึกคักเหมือนเดิมครับนี่ครับ เราเพิ่งผ่านเทศกาลตรุษจีนไปเมื่อประมาณอาทิตย์กว่าๆครับนี่ครับ นักเที่ยวชาวจีนส่วนมากก็จะเน้นไปที่วัดพระแก้วนะทุกคนวัดโพก็จะน้อยมากแต่ก็ยังเห็นป่าปลาอยู่ครับนี่ฮะ นี่ครับ บรรยากาศของนักท่องเที่ยวช่วง high season นี้ครับก็จะไปจนถึงประมาณปลายปลายมีนาครับก็จะเริ่มลดลงแล้วครับเพราะว่าอากาศบ้านเราก็จะเริ่มร้อนขึ้นครับ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ให้มาดูบรรยากาศนะครับหลังจากตรุษจีนแล้วก็หลังจากจีนเปิดประเทศได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับให้ดูบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับที่พระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วครับก็ให้ดูครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์แล้วก็ได้สาระความรู้นะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงนี้สวัสดีครับทุกคน